งิ้วที่ถูกยกให้เป็นมรดกโลกด้วยศาสตร์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้เองทำให้คนไทยเปิดรับงิ้วเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความบันเทิงในวิถีชีวิต
งิ้วเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยสมัยรัชกาลที่สามซึ่งสมัยรัชกาลที่สามเนี่ยงิ้วคณะแรกเนี่ยได้เดินทางไปแสดงที่ภูเก็ตความรุ่งเรืองน่าจะประมาณห้าสิบปีที่แล้วนะครับซึ่งสมัยก่อนนั้นถนนเยาวราชจะมีห้าวิก งิ้วที่ขายบัตรนะครับซึ่งเต็มทุกรอบ ครับรุ่งเรืองมาก
แม้งิ้วในยุคก่อนจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยแต่ก็เติบโตและเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วงิ้วจึงถูกลดบทบาทให้เป็นเพียงศิลปะการแสดงในงานเทศกาลต่างๆเท่านั้น
ปัจจุบันนี้งิ้วเนี่ยบทบาทของงิ้วเริ่มลดลงคนรู้ภาษาจีนน้อยลงเลยกลายเป็นว่าการดูงิ้วเนี่ยดูแล้วไม่เข้าใจก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะดูแล้วไม่สนุกไม่รู้จะดูไปทำไมดูไปทำไม พร้อมกับที่สื่อต่างๆไม่ว่าจะสื่อโฆษณาภาพยนตร์ต่างๆมากมายซึ่งทำให้ คือคนสนใจอย่างอื่นมากกว่าครับ
ถึงวันนี้งิ้วจะถูกมองข้ามจากสังคมไทยไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่งิ้วก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ด้วยใจที่มั่นคงและหวังจะกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งให้คนรุ่นใหม่ได้รู้จักรากเหง้าของวัฒนธรรมที่แท้จริงรวมสืบสานโดยรายการพักจอจ้อข่าว